รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางบานชื่นอินอุเทน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตรางสวาย วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การประถมศึกษา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบที่ผ่านมาดังนี้ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการบริหารงานพัฒนาหลักสูตร นิเทศการจัดการเรียนการสอนตามกระบวนการ ห้า จี สี่ คิว ขับเคลื่อนนโยบาย โครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง การอ่านออกเขียนได้ จากโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการสถานศึกษา เช่น กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กีฬาและทักษะอาชีพ กีฬาสี เข้าค่ายลูกเสือ ทัศนศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นต้น พัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาเครือข่าย จัดนิทรรศการนำเสนอผลงานด้าน coding ณ โรงเรียนบ้านหัววัวหนองนารีตาตรวจ ซึ่งเข้ารับการประเมินโรงเรียนพระราชทาน ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการบริหารงานโดยปฏิบัติตามระเบียบโปร่งใสรวดเร็วตรวจสอบได้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรยกย่องจากสำนักงานเขต ในการรายงานผลระบบบัญชีต่อเนื่องติดต่อกันเข้าสู่ปีงบประมาณที่สาม สาม ด้านการบริหารงานบุคคล มีการประชุมครูและบุคลากรส่งเสริมสนับสนุนครู เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานและโอกาสพิเศษต่างๆ ด้านการบริหารงานทั่วไป จัดอาคารสถานที่บริบทโรงเรียนและสิ่งแวดล้อมให้สะอาดปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด ระดมทรัพยากรจัดทำผ้าป่า พัฒนาอาคารหอประชุม ประสานหน่วยงานภายนอก ได้รับเครื่องกรองน้ำเพื่อให้นักเรียนมีน้ำดื่มสะอาดบริโภค ประสานของงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อซ่อมแซมพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามประเด็นท้าทายดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาแบบกัลยาณมิตร ตามกระบวนการ ห้า จี สี่ คิว ส่งผลให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ สอง ส่งเสริมการอ่าน
ไปกับภูผา
ส่งผลให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้
เที่ยวเดินเพลินใจ
และมีผลการทดสอบที่สูงขึ้น และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการเขียนหนังสือเล่มเล็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สาม มีรูปแบบแนวทางการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน โดยการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ที่รับผิดชอบ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งผลให้นักเรียนและครูมีความปลอดภัย สี่ จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ทางด้านวิชาการ กีฬา ภาษา ทักษะอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผลงานระดับชาติ นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการนักประดิษฐ์หุ่นยนต์รุ่นเยาว์ และการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์เทคโนโลยี ได้รับรางวัล หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเหรียญทอง การอบรมและแข่งขัน Total Python รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติลำเลียงถุงยังชีพ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี สาม รางวัลระดับเหรียญทองการอบรมและแข่งขัน การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์โดยใช้แพลตฟอร์มซีราคอรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี นอกจากนี้ยังเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การอบรมและแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง โดยหุ่นยนต์เลโก้ อี วี สาม รุ่นไม่จำกัดอายุ และจากผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง สิบสอง รายการ เหรียญเงิน เก้า รายการ และทองแดง หนึ่ง รายการ ด้านกีฬาส่งเสริมสนับสนุนได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชาย การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม สอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาวอลเลย์บอลหญิง การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม สาม ชนะเลิศวอลเลย์บอลชาย การแข่งขันระดับจังหวัดศรีสะเกษ และส่งเสริมต่อยอดนำนักเรียนเข้าแข่งขันระดับภาค การแข่งขันรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ ห้า เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารีจิตอาสาชุมนุม ส่งผลให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม หก พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการบริหารงานที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านกีฬาและหุ่นยนต์ เนื่องในวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ